หาลูสวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับมัมมานิสยาค่ะ ช่วงนี้ก็จะเห่อนิดๆนะคะ พาเด็กน้อยออกมาดูหงส์จ้า บรรยากาศสุดแสนโรแมนติกมากค่ะทุกคนค่ะ ใครมีแฟนก็พาแฟนมานะคะ ใครมีลูกก็พาลูกมาค่ะ น้องเอลล่านี่ชอบมากเลยค่ะ มาดูหงส์นะคะ หงส์กินน้ำแบบสวยมาก ขาวบริสุทธิ์สวยงามมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนกนกสีดำ ดิฉันจำไม่ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าภาษานอร์เวย์มันจะมีนก รู้สึกว่าจะเป็นนกนางนวลนะ เขาเรียกว่าโมเกะ โมเกะของที่นี่ก็จะสุดยอดไปเลยจ้า เวลาหน้าร้อนนะทุกคนเขาทำปิ้งย่างนะคะ บินมาช้ามาโฉบเอาของกินนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าเป็นพวกอ่าฮอทดอกอะไรนะคะ ที่เขาอ่าปิ้งย่างกันเสร็จแล้วเขาเอาวางไว้เด็กๆเขาก็จะไปเล่นน้ำใช่ไหมอีนกพวกนี้แหละมันจะมาค้นกระเป๋าเราบินมาสี่ห้าตัวนะคะ เอาปากมันน่ะจิกเข้าไปในกระเป๋าจิกเข้าไปในถุงนะคะ บางทีมันก็เอาแบบทั้งถุงไปเลยจ้ะแบบ บินขึ้นไปบนฟ้าหนุนบินขึ้นไปนะคะ แล้วไปหาที่มันก็ไปเขี่ยกินของเราเนี่ยโอ้ยไม่ดีเลยไอ้นกพวกเนี้ยที่ไหนที่มีปิ้งย่างที่ไหนที่มีปิกนิกนะจ๊ะจะเห็นพวกนกพวกนี้เต็มไปหมดเลยจ้า มันคอยขโมยอาหาร จากที่ในคลิปวิดีโอนะคะ ทุกคนจะมีเป็ดเห็นไหมเป็ดมันก็จะออกสีเขียวบ้าง หัวเป็นแบบว่าตัวสีดำบ้างนะคะ อันนี้คือรูปข้างหน้าเป็นหงส์นะอุ้ยน้องหงส์สวยมากอยากกอดมาก <laughs> แบบตัวใหญ่น่ารักขาวบริสุทธิ์มากนะคะ แล้วก็ สามสี่ ตัวนั้นก็เป็นเป็ดนะคะ เป็ดตัวใหญ่นะ โอ้ถ้าเกิดบ้านเราไม่เหลือแล้วจ้า เป็ดที่นี่นะคะ เขาแบบอนุรักษ์ไว้ กินไม่ได้นะทุกคน ที่จริงน่ะเราอยากถ่ายภาพแบบเป็นธรรมชาติแบบได้ยินเสียงนกเสียงน้ำนะคะ แต่ว่าลมมันแรงมาก ก็เลยแบบว่าหรี่เสียงลงมานิดนึง เดี๋ยวจะมีช่วงหลังๆ อาจจะแบบว่าได้ยินเสียงน้องหงส์น้องเป็ดน้องนกนะคะ เขาคุยกันจุกจิกจุกจิกนะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เอาภาพบรรยากาศความงามของริมทะเลนะคะ ที่นอร์เวย์มาฝากทุกคนจ้า หงส์ตัวใหญ่ๆสวยมาก เด็กๆชอบดูมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ